ทำยังไงกันต่อดีอะพี่เท่ง เรามาอยู่บ้านเมืองนี้เขามีกฎหมายห้ามคนล่วงล้ำพรมแดน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็กรานเมืองเลยตอนนี้ เราติดตามหาแม่เป็นเวลา3 เดือนแล้วนะพี่นะ บัดนี้ยังไม่รู้ข่าวสารอะไรเลย แล้วพ่อก็ไม่เคยบอกว่าเราเนี่ยมีแม่อยู่ที่นี่ผมน้อยใจจริงๆนะพี่เท่ง จริงกว่าแม่ แล้วพ่อก็เต่าแต่บอกว่ากูกับน้องดมได้เป็นผีกับน้อง แล้วไม่รอบผีกับน้องพรึ แกโยมคนบดสัตว์กันกูแลจง มึงแลน้องดมอย่ากว่าแว่โยมหนาเดช กูบอกปั้นมาแลกู โยมมาริโอ
ได้แล้วแรก ร้อยจากแม่งเอ้ยมันเก่งแรงปลื้อแล้วไปเกลือกู นะจ๊ะ
แล้วบ้าอยู่ปะนะมึง แล้วพวกเราเต็มมาโยนเนมจำนกแล้วมึงแหละเจ้าหน้าเตะตำนวดตะ มึงแหละตำนวดแต่เดินผ่านอาเน่แล้วตำเปลือพวกกูตีนี่แล้วไม่ใช่ติดกับไอ้ร่างติดรอยเปียกดีกว่า
ใช่แล้วเลยจ๊ะมันจำเปลือแล้วเปียก
ผมบายไปเปลี่ยนตำใจแรงบายแต่โอ้ วันก่อนกว่าเก็บแคบตะน้องตำรวจเก็บแคบตะ นอนเจ้ยแหม มันเปรต เราเหยียกไปอย่างอ่อนเตือนไหนพี่
เปรตนะก็จริงไงเปลือกกวนนี่ใจโอ้ไม่รอเปรตใจร้อย ร้อยอะวะ กวนนี่แล้วดิ แต่ใจแต่กูอยากรู้ว่าใจแต่ก็ไปเรียกแต่ไม่กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่กลัวคือ ไม่กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจมั้งเออ เฮ้ย ให้เปียก
เออ
ใจ
กูคว้างโดราอยู่
มันไปกว้างโดราอยู่ลูก ไปกว้างใจโดรา
โดราร้อยมึงแหละจะเรียงกะเก้ากะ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 เก้ากะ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 เก้า
วิน
ไม่ใช่ กะเก้าวินะกะกะเก่งน้อยไอ้เปรต กะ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 เก้ากะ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 เก้า
บง
บงบงนี่
ไอ้เปรตเกือนนกแหละกูกับเจ้งมึงไอ้ไรไอ้เปียกนี่ ร้อยตายแล้วมันจะโยนกี่มันตั้งปีจำใจก้อย จำใจก้อยว่าปลื้อ
อ๋อ คือปูน แก้ว มึงสตองตองสตองกะเก้ากะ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 เก้ากะกะกะเก้า
ใจ
ใจใจใจนะ ควร ไม่ใช่เมื่อคนธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดา กูไม่ใช่เป็นคนธรรมดากูเป็นมนุษย์วิเศษ ไม่มึงเป็นมนุษย์วิเศษหรือ อ้าว มึงตามแล้วก็ใครโซ่กูบ้าง ทำใจไปไหนก็ไม่โซ่เพกวน
ใช่
อ๋อกูนี่เป็นเสือมาก่อน
เป็นอะไร
กูเป็นโจร
ไอ้ยาละคะ มึงเนี่ยเป็นโจรนะน้อง
เออ
ยังไม่กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กูเป็นโจรกูไม่กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
แล้วมึงกลัวอะไร
กูกลัวฟ้า
ใช่
ไม่เห็นแต่ก็ว่าฟ้าฟ้าฟ้าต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 าลายโจร
แม่มกว่าตาลายโจรไอ้เปรต
เออ
แล้วลักไอ้เปรตนี่มาหนีลำลักไม่แก่กลัวตำรวจไปลักกล้องในเซเว่นเข็มเปรต ใช่จะไปลักกล้องในเซเว่นตกจับตายโหงเลยมึงแหละจง ใช่แต่มึงต้องไปลักกล้องเซเว่นมึงลักอะไร
ลักปลาป๋อง ลักอะไรก็ลักปลาป๋อง
นี่ลักปลาป๋องหรือ
กูลักปลาป๋องพอก้าวไปตึงมันว่าเซเว่นสวัสดีค่ะ บอกว่าปลาป๋องใส่เปล่าแล้วเดินออกโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ยันแม่ก็นัดลักอย่างเชิญเลย
ก็เจอแล้ว
แต่ว่าของหลักมาดีพี่น้องเชื่อผม
ก็แล้ว
ของหลักมาดีดอกดมทำไมเลยครับ พอพาไปเทเนื้อแลยันแม่ปลาปองปลอม
ไอ้ไร
ก็ปลาปองปลอม
ไอ้ปลาปองปลอมหรือ
พอเทมาตึงน้ำดำเพล็ด
น้ำดำ
เออจะกินไม่ใจได้แล้วว่านเพ
ใช่ยออะไร
เบอร์ดี
ยออะไรก็
เบอร์ดี พอมาตึงเทตำปลื้อกูเทน้ำดำเพล็ดแล้วตึงกู ว่ามัวเทียมส้มนาวดีพลีกูกวนใจ ไรกูยำกูแล้ว ทีนี้โลมาตึงพาตัวข้าวมาใส่ยำกู เสวันละไม่นอนเทีย
ก็ไอ้โลก ไอ้เราไอ้รับปลื้ออย่างแม่มึงยำกาแควไอ้โลกกินไอ้เปรต
<laughs> ลำเบลอตายเปรตได้ลำเบลอจานนี่กูแหละจง ทำไมเลยครับ อ๋ออย่าว่ากูเบลอแรงๆตา กูก็เป็นคนฉลาดคนหนึ่งเหมือนมึง เป็นเรือแต่กูนี่เจียกูตา
เรือ
คนเราเกิดมาอยู่ในประเทศไทยประเทศไทยกูเกลียด อีกเดียวดิ ประเทศไทยกูเกลียดอีกเดียว
มึงเกลียดไร
กูเกลียดภาษาไทย
ใครมึงเกลียดภาษาไทย
เออใจมึงเกลียดภาษาไทยเกลียดทำไมเลยครับภาษาไทยอุบาท
ใช่แล้ว
ไม่ใช่พี่น้องแม่กู
ภาษาไทย ใช่ แกมึงว่าไม่ใช่พี่น้องแม่
กวน มึงแลภาษาไทย ภาษาไทยเราไม่ใช่รู้ความ ภาษาอังกฤษเขียนผิดนิดเดียวรู้ เอ้ย ไม่ใส่จุดก็รู้ว่า ประเทศไทยเราเขียนผิดนิดเดียวไม่รู้แล้ว มึงเห็นไหม วันก่อนภาษาอังกฤษมึงแล มึงสะกดแลคำว่าไทย
แล้วมึงสะกดได้ไหม
สะกดได้
เอาสะกดแล
T A A A H U A A A จาม
เฮ้ย เฮ้ย เก็บแม่มจาม
กูเห็นคล้ายๆเลย T H U A เฮ้ย ไม่ใช่จามเลยนะ
เออ
มึงแล เฮ้ย ไม่ใช่จุดก็รู้ว่า เฮ้ย แต่ภาษาอังกฤษวันก่อน
ใช่
วันก่อนกูไปโรงยา
บ้าน
บ้าน กูไปโรงยา ยาบาลตรัง
ทีนี้
กูไปโรงยาบาล คุณหมอว่าเป็นอะไรคะ
คือมึงว่า
ก็เคล็ดเอวอะ อะไรนะคะ ว่าเคล็ดเอว อ๋อ เคล็ดเอวเลยคะ ถ้าอย่างนั้นเอายาไปกินค่ะ
ทีนี้
ให้ยากูบัดสองตึบ หลบมาถึงกูให้เมียอ่าน เมียด่าแกตาย
เมียว่าพรือ
ตายโหง แม่มเจ็บเอวพันนี้ เอากันวันสามหน ตายโหงเสีย
โหง แล้วหมอเขียนพรือเอาวันสามหน
หมอแกที่เขียนว่าเช้าเม็ด เที่ยงเม็ด เย็นเม็ด แต่แกเขียนตัวมอ กูแลเป็นตัวยอได้เลย
แล้วมึงทำพรือ
ทำตามหมอเขียนแหละ รุ่งกะ เที่ยง เย็น วันไหนที่กูบายๆ ใจกะ แล้วกะ ได้ 3 วัน
ยังชั่ว
ลากเอวเลย
ทีนี้
ไปบ้านหมอนั่งรถรุ่นแล้วกู หมอว่ายังชั่วแล้ว ว่า
กันยังชั่วกูนั่งรถรุ่นตามผมมึง จึงเก่ง
แกว่าแล้วคุณปฏิบัติตามหมอเขียนเปล่า กูว่าปฏิบัติตามหมอเขียน เช้า เที่ยง เย็น อ๋อ หมอว่ากันไม่ให้เพิ่มเบอร์ดึกกับเบอร์หัวค่ำไปกันแล้วอะ เมียกูรำเลย
เปรตก็ไปให้แล้วมึงไอ้เจ้าบ้างง แล้วกวนนี่ ไอ้เปรตนี่กวนจริงๆ ทำใจได้แต่โยที่เก้าจากเพ กวนอีแล้ว
เออ นี่มึงแลแต่ มึงแลมึงไม่กวนพรือ
หรอยจริงกว่าแพ้มึงแลเปียก โยหรอย
เออ แต่กูกลัวแต่แลเปียกนี่ กลัวกูทำเหรอ มึงไม่น่ากลัวพรือเปียก มึงแลมึงอยู่ แล้ววันนี้เราทำอะไรกันดีครับ นู่นเสียงอะไรครับพี่ที่มันแว่วเข้าหูผมอะ โอโดราครับ อะไรนะครับ
มะโดรา
อะไรนะ
มะโนราครับที่ปั๊บตึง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 อ่ะ
หรอยไอ้ปั๊บตึงแหม่มมึงเลย หรอยมึงเลยเจียงหรอยกาวบงหรอย
หรอยจริงโนราอัน
ว่าไปหรอยจริง
แล้วเจียงไอ้จ้า ไอ้ตายแล้วกู
มึงอย่าบายอก็ตีอ๋อหรอยเลยไอ้ปูนแก้วครับไอ้ปูนแก้วมึงรู้แล้วว่าไปงานไหนไม่ตกทีบไม่ใช่ปูนแก้ว ซอยเล็กแม่มันทองแม่มควันว่าได้ปินกว่าจะตีน
แม่มึงแหละ แม่มาแลกกูกินปลาจะตีนกูกินเมื่อไรอะปลาจะตีน แม่นกวัน
ทำจริงอะนะ
ไรเปียกนี่แกงไรจริงมึงเลย ได้ตุกป่าจ้าเลยป่าจ้าจีนได้เห็นไหมมานี่มึงเห็นมาแรงกับจีนเลยมาแรงร้อยไอ้เปียก
โอ้มึงเนี่ยเปียกแรงกับจีน พี่เปียกเก่งนะครับพูดภาษาจีนได้ ภาษาจีนเนี่ยหนึ่งเลขหนึ่งเขาว่าอะไรครับอี
จอง
รามซานเซซื่ออูลิ้วจีปาจิวสือ
ว้า เก่งเลยนะสมมติกินข้าวไปจะกินว่าเพื่อ ขาวเกี้ย ฮะ อะไรก็ขาวเกี้ย กินก๋วยเตี๋ยว
เคี้ยวก๋วยติน
คุณเนี่ยมาได้กินมึง กินเมกี้กี้กี้มิน ยำปูยูยูยูปั๊ม ยำหมูยูยูมัม อ๋อร้อยนะ ยำมาย่ามัม ยำไก่เป็ด เนี่ยจงไอ้เปียกจงแม่มึงแล้ว
ยำไก่เป็ดจีนไม่กิน
ร้อยข้าว อยู่เป็นเวอร์ ไอ้งั้นไม่ใจจีนไอ้เปียก
อ๋องั้นก็อยากว่าปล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 า
อยากแม่บายอะไรวะ ป่าจ้าไอ้โน่ กำพวนกำพวน มึงได้เปได้เปกู สมมติเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช
นะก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 ะที่ธรรมร้อน
สุราษฎร์ธานี
สุรีธานา
พิษณุโลกโพสนุลิต สงขลาสาครง ปัตตลุงพุงทลัด รัง กูว่าแล้ว จังเจ้ยเจ้ยไม่ได้
อ๋อจังเจ้ยเจ้ยเหรอ
เจ้ยจังจังแม่มึง แม่มเวียนจนได้พอดี
แล้วมึงอ่ะตัวเดียวกูตามมึงแหละ ถ้าว่ามึงซ้อมไม่ได้กูแค่80 ที
เออได้ ไม่เอาจังหวัดจะมีตัวเดียวอย่างเดียวตราดจังไม่เอา
ไม่เอาจังหวัดมีตัวเดียว
เออตอกจังนั้นได้เม็ดจะไม่ได้กูง่ายเก๊ก เอาจ้า
ปัตตานี
พี่จะนัด
โอ้แค่ได้มึง อยุธยา
ไอ้ยาจะหยุด
สงขลา
จากกรุง
เชียงใหม่
ใจเมียง
เชียงราย
ใจเรียง
โอ้ร้อยโนนามึงนะ สุโขทัยไส้โกตูกรุงเทพมหานครนมรรัตนโกสินทร์มกินสามหาดิลกพอกนพรัตน์ตวีมีใจใจโย
คารวะแล้วตั้งแต่เจ้าเป็นพระวุฒิน เกกข้าพเจ้าเถอะ ที่ชุดตายอันมัดเออรอกวะ
ฮะ ใส่กล้องตา แล้วโยแต่เปรตนี่ไป แล้วร้อยจริงกว่าแป้มึงเลยนี่โบเรามาดีๆมึงเลย
ใช่
กฎหมายมาเรียมโงดมึงเลยไหม ปลางานชีวิตก้อยแต่ก้าวมาในเมืองนี้ ซึ่งประเทศไทยเรามึงแหละต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น
แต่มึงอย่าเล่นการเมืองอะไรกูขึ้นแล้วเดี๋ยว
ขึ้นเลยดีจัดแม่มโล30เรื่อยอยู่นี่เลย
โอ้ยร้อย
ยัง
ไม่จ่ายอะเพื่อน แกนายกเว้นดู
อ๋อนายกดูนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายดู
แกเล่นสูงเป็นคนสูงนะกูชอบแกเป็นคนสูงแกเป็นคนสูง
แกเป็นคนตรง
โรงน้อยอะโรงโนราน้อย
ไร
น่ะเป็นคนทรงไม่จ่ายว่าแกเป็นคนทรงนี่ เป็นเวลาก็กล้าไปตาม ท่านนายกครับ ท่านนายก มึงเป็นนายกไอ้กูตีที
เออได้
ท่านนายกครับ ทำไมราคายางมันไม่ขึ้นสักทีล่ะครับตอนนี้พี่น้องชาวใต้เดือดร้อนกันจังหูจังหันแล้วท่านขึ้นเถอะครับขึ้นเถอะครับขึ้นเถอะครับ แรงเลย เรื่องมันนี้มันได้เกี่ยวกับผม มันอยู่ในตลาดโลก ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมคุณมาเซาเสียกับผมมาตั้งหลาจบหรือเปล่าจบนะ พร่ำแต่เหยียดแม้ตำรวจเวียนอยู่ดู
มากินแกกูโบหน้าโรงอะกูให้เอาไปเพนะ
อย่าบ้ามึงแหลกการเมืองเตยตอนนี้มันเริ่มดุเดือด ไม่รู้กู ร้อยแล้วกูกลับแผ่นดินก่อน
ร้อยอ่ะ
อ๋อร้อยแล้วกูเอานี่ต่อไปเบื้องแรกประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเราจะเลือกใครเราเลือกใครเป็นผู้แทนผู้นำเราไม่จะได้เลือกนายกเอง
เอาแล้วเราเลือกใคร
เราเลือกโซโซ ซ้อตั้งเม็ดเมื่อก่อนมันมี275ตอนนี้มันเลือด250เขต มึงแหละ ต่อไปเราจะเลือกในจังหวัดตรังเราจะเลือกใครโยนในใจของคนคนนั้น กุยลงกันอยู่นี่
มึงไอ้ลง มึงร้อยจริงมึง
กูมานี่กูสบายใจมึงแหละพี่น้องก็ไว้กำลังใจ นี่เรามาหนังตรงนี้มาโยตรงนี้เรา มึงรู้ไหมว่า นายกนี่ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นกี่ปีแล้ว
เกือบจะ7 ปี
ถูกต้อง ก้าวมาโดย
การรัฐประหาร
ถูกต้องแล้วมึงรู้ไหมว่าใจราคายางมันตึงตก
ประยุทธ์ไม่ขึ้น แต่ประยุทธ์นี่จังนักหน้า พอหน้าเลือกตั้งแล้วมาแจกเบี้ยคนปัญหาปัญหาปัญหา จานจะละจานแกง
ไม่รู้เราต้องให้กำลังใจกันไปก่อนตอนนี้ แล้วมึงรู้ไหมว่านายกในประเทศไทยมีกี่คน เรียบเก้าเลยกูในคนแลกการเมืองทุกวัน กูแลในจันทีวีทุกวัน
ว่า ร้อยจริงมึง
ปันนี้ว่าเดี๋ยวเถียงจะแลนายกไอ้กวัก เยดตั้ง29 คนมึงรู้ไหมคนสั่งกี่คน
กี่คน
คนสั่ง2 คน
หนึ่ง
ตันนายชวนหลีกภัย
สอง
นายทวีบุญญาเกต แต่ร้อยอันตันชวนแกดูแลพี่น้องประชาชนคนบ้านเรามาโดยตลอด
แล้วมึงรู้ไหมว่าจันชวนแกสูบยาเลย
ฮะ ตันชวนนี่สูบยากันเลย
สูบมึงไม่รู้
สูบอะไรสิค้า
ไม่จ่าย
กล่องตีบ
ไม่จ่าย
สูบอะไร จอน
ไม่จ่าย
แต่สูบอะไร
สูบใบจาก
มึงรู้พรือว่าตันชวนสูบใบจาก
ไม่เห็นกลางรองเกี้ยน
ว่าพรือ
ใบใหญ่ชวนสูบ
แม่ไม่ใหญ่ชวนสูบมานายเตงจะแลนายกไอ้กวางก็เจียงปรบมือสักทีครับ
จะยังเคยเรียนเนี่ยจริงเล่นไปจ้ะ
จะขอเล่าความไปตามประวัตินายกของชาติที่ในเมืองไทย29 คนโปรดจำเอาไว้พ่อแม่หญิงชายจะสาตยายให้ฟังมโนปกรณ์นิติธาดาคนที่หนึ่งนี่นา ชื่อว่านายกรโปรดจำเอาไว้ ให้แน่นอน จะขอกล่าวย้อนคนต่อต่อไป พลพระอนพายุหเสนา
ไปถึงพระยาที่น้อยเมืองไทย คนและติดตามเล่าความต่อไปจอมพล ป. นั้นไง พิบูลสงคราม
คนที่สี่พันตรีควงอภัยวงศ์ขอบอกตรงๆผมจำได้ดี คนละที่ห้าชื่อนายทวีคนที่หกเสนีจิตปรีดีประนมยงค์
คนละที่แปดเรือตรีตะวันนามสกุลยาวครันผมจำจนหลงจำไปนานๆก็ชักจะงงหอธรรมมาลงนวัดวัดนั้นไง
คนละที่เก้านายพจน์สารสินคนที่10เจ้าของแผ่นดินสั่งฆ่าคนในใต้ดินแล้วก็บินหนีไป จอมพลถนอมกิตติกระชอนผู้คนเดือดร้อนกันทั่วเมืองไทยคนที่11ท่านสฤษดิ์นั่นไง มีเมียมากมายผมยังจำได้ดีคนที่12นายสัญญาธรรมศักดิ์ใครๆก็รักท่านเป็นคนดีคนที่13ก็คึกฤทธิ์นะสิผ่านเงินแต่ละทีผู้ใหญ่กำนันดีใจ
คนที่14รู้กันตัวจริงชื่อว่านายธานินทร์ คนไทยเอ็มเอ็มตั้งนายเกรียงศักดิ์ ตั้งนายกเปรมประจักษ์กระเจมจะไม่เปรมติณสูลานนท์ไม่มีปัญหาคือชาติชายจุนอวันอีกตั้งนายอนันต์ปัญญาและจุนตั้งสุขจินดานามจากคุณคราประยูนเหตุร้ายพ่อพูนพฤกษภาตมิน
คนที่20ไม่กินไม่กวนลูกของแม่ทวนคือท่านชวนเลขไป ยุคนายบรรหารกินกันบ้านพระไทยไม่นานเท่าไรก็ต้องยุบสภาคนที่22พี่น้องปวดหัวเงินบาทลอยตัวมัวกันทั้งภาราชื่อชาวลิตเอ่ยติดปากเรื่อยมาผู้จัดการมากนาคิดจะฆ่าตัวตายคนที่23นั่งลงกราบแผ่นดินท่านด็อกเตอร์ทักษิณเจ้าของไทยคม ไปเสียภาษีเลยถูกสั่งล้มพักต้องล่มจมก้มหน้ารับกรรมคนที่24พลเอกสุรยุทธ์ผู้ที่บริสุทธิ์หลุดคำบรรยาย19กันยารัฐประหารเมืองไทยรัฐธรรมนูญใหม่ร่างใหญ่ขึ้นมาท่านสมัครคนที่25ผู้มีวาสนายิ่งใหญ่เหลือล้นชิมไปบ่นไป ไม่ขอยอมทนโรคร้ายมากจนโอหลุดพ้นคดีคนที่26คอตกท่านสมชาย ท่านเป็นคนใต้ภรรยาเมืองเหนือสีแดงสีเหลืองเลือดนองทั้งตัวต้องมากลับหัวตอนยุบพรรคการเมือง
คนที่27เผด็จศึกเปลี่ยนขั้วไม่เคยมองมัวมีใจกล้าหาญก็ตั้งใจยาว่าคือเทพประธานนายกบริการโอบามาเมืองไทย
ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทิ้งขอคารวะด้วยจิตสดใส ยุบสภาเลือกตั้งมาใหม่เป็นฝ่ายค้านต่อไปท่านทำใจได้เลยผู้หญิงคนแรกที่เป็นนายกคนที่16ของโลกใบนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ประกาศทันทีจับมือพรรคเปรวมกันพัฒนานโยบายเกือบจะร้อยเรื่องของนักการเมืองกันอย่ามุสา เพื่อใจ เพื่อประชาประกาศจากกาว่าอย่าไปกูคนที่29ตั้นประยุทธ์จันทร์โอชาคนนี้แหละนะขอจอจอจดใจ ต่อใดอย่างขึ้นจากที่ตายประชาชนไทยเราอีตายไม่แล้ว
ร้อยกว่าแม่ ร้อยจริงกว่าแม่ ปันเพื่อนน้อยน้องเราต่อไปตับเพื่อกันดีฮะเรามาอยู่ตรงนี้ยืนอยู่นานๆหนูก็ตำรวจไม่จับวะดิ ใช่ครับเราทำยังไงกันดีอะพี่เราจะไปไหนกันดี ไปไหนก็ได้นี่น้อง แล้วพี่หิวหรือยังหิวแล้วครับกินแล้วว่าวันเตียง
ไม่หิวเปลือกูอย่างแม่แม่ไงประหยัดตัวผีรองดังกุยแล้ว ไม่ได้ตกตึงพุงตีไอ้เปียกไอ้เปียก
พี่เปียกหิวหรือยังครับ อย่าว่าแต่ที่หิว เดินมือเปล่าก็ไม่ไหวอยู่
แต่ไม่รู้ใครให้หิวไว้เลย ก็ว่าหิวแล้วไม่
หิวแล้ว
ปัญญาใจไอ้เก่งไปเจอก้าวจ้ะ กู มึงไปว่ากูอ่ะ
ไปเปลือยจริงมึงแหละจะปรับกูแกแม่มูยังแต่รู้ไหมเบย มึงแหละมึงไงกูไปปลือฮะมึงไงกูไปปลือเพื่อน
ไอ้เปียก
เนี่ยไปจังงังเปลือยกูไปไหนเนี่ย
ได้ กินตัดเพื่อนยังก่อนกู
ไอ้ ไปเบอร์เนี่ยแรงตั้งตาเจ้า
กูไปได้นะบ้าเปลือไปควร เอาเถอะครับพี่ เอาอย่างนี้แล้วกันนะพี่นะ ผมให้เงินไป500พี่ไปซื้อข้าวกินนะพี่นะ ได้กับซีโอนะซีโอนะ ได้ซีโอซีโอก้าวแรกกันบ้างล่ะ
อะไรก็ได้กูข้าวหมูแดงก็ได้ข้าวมันไก่ก็ได้ข้าวหมกไก่ก็ได้พี่เจ้า
อ๋อ ไม่ต้องกลับเลย
อ๋อกูชอบกลับ
เอากล่าวอยู่นี้นะน้องนะ ครับผมกล่าวอยู่นี้พวกมึง
อย่ากูไปไหนวะ ทีนี้ไอ้เปียกไปปักป้อน พวกกูปักป้อนก็ยาว
ตอมไปที
มาก็ตอมเปรตไอ้ตรงนี้มึงบ้า นู่นตำรวจก็ยืนอยู่มึงแรกจะมาก็ตอมเปรตกันอยู่ แล้วยังเป้มึงเนี่ยจะก็ตอมไหม จะไม่งี้ก็กินกันเลยอยู่ตอม
เอา มึงรู้ไว้ตาต่อไปนี่กัญชาก็ไม่ผิดกฎหมายแล้ว
ในใจกัญชาไม่ผิดกฎหมายเหรอ ใจกัญชาไม่ผิดกฎหมาย
เพราะว่าต่อไปก็พามาสกัดยา
สกัดยา
และต่อไปยาบ้าก็ไม่ผิดกฎหมาย
ใจ
ยากินแทนพารา
ใจ
ไม่เครียด
ยังเป้มึง
แล้วเรากินไหมนี่ ต้มมึงกินไหม
ไม่กินกู
อ๋อถ้าไม่กินต้มก็ไปต้มน้ำวะ
ไป